ต่อมาในส่วนของการใช้ indicator แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับถ้าในเรื่องของการใช้ indicator นะครับ เราจะต้องมาที่คำว่า insert นะครับ ซึ่ง insert จะอยู่ข้างบนนะครับ ซ้ายมือที่ตรงนี้นั่นเองนะครับให้เรากดคำว่า insert เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเจอคำว่า indicator อยู่อันแรกเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการบอกเทรนด์การบอก oscillator ก็คือค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ volume นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการใช้ moving average นะครับ เราให้เรากด moving average ถ้าเราใช้ period 200 เราก็พิมพ์ 200 เข้าไป ใครใช้ 50 ก็พิมพ์ 50 เข้าไปนะครับ แล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าจะเป็น exponential หรือว่าเป็น simple นะครับเนาะซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในเรื่องของ exponential นะครับ แล้วเราก็กดโอเคเข้าไปก็จะมีเส้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการเอาออกให้เรากดนะครับ Ctrl I นะครับ จะขึ้น indicator ต่างๆนะครับ หรือเราต้องการแก้ไข เช่นปรับสีนะครับ เราก็กด Ctrl I แล้วดับเบิลคลิกตรงคำว่า moving average นะครับ เราอาจจะต้องการเป็นสีขาวให้เราเปลี่ยนสีขาวนะครับ หรือเราต้องการเปลี่ยน period ของมัน เปลี่ยนเป็น 200 นะครับ บางคนชอบความแข็งแรงของมัน เราก็กดอย่างนี้เลยเห็นไหมครับพอเรากดอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็พอแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนให้เราเลยนะครับ ถ้าเราต้องการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เราก็เข้ามาที่ indicator เหมือนเดิม เช่น เราใช้ parabolic SAR นะครับ period เดิมเลยกดโอเคนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะลบนะครับ หรือแก้ไขให้เรากด Ctrl I นะครับCtrl ค้างแล้วก็ตัว I นะครับ แล้วเรากดตรง indicator นะครับ ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขให้ดับเบิลคลิกเข้าไป แต่ถ้าเราต้องการลบนะครับ ให้เราคลิกที่ indicator ตัวนั้น แล้วเราก็กด delete นะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการใช้ indicator นอกจากนั้นยังมีเครื่องมือต่างๆ ครับในเรื่องของการใช้ Fibonacci นะครับ เช่นตรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับบางอย่างตอนนี้ผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วจะมีคำว่า customize นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บจะขึ้นหน้าต่างนี้เข้ามานะครับ อันไหนที่เราใช้นะครับ จะอยู่ฝั่งขวานะครับเนาะถ้าเราต้องการที่จะเลือก ใช้นะครับ เช่น Fibonacci fan นะครับ ผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมาขึ้นอยู่ฝั่งขวา และมันก็จะมาขึ้นอยู่ข้างหน้าจอของเราตรงนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้ triangle ด้วยเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราจะสังเกตว่า triangle หรือว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน และถ้าเราไม่ต้องการจะใช้นะครับ รู้สึกว่ามันรกหูรกตาหรือเราไม่ได้ใช้ ให้เรากดดับเบิลคลิกตรงนี้กลับไปเห็นไหมครับ triangle ก็จะหายไป Fibonacci fan ตรงนี้ก็จะหายไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในโจทย์ต่อไปเลยนะครับ